สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการช่องดนตรีนะครับ The Music Hole นะฮะ วันนี้เราจะพาท่านไปพบกับบรรยากาศการประกวดดนตรีที่เขาว่าว่าเจ๋งที่สุด ดีที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยเลยนะครับ Silpakorn Music Award นะครับ และมีพิธีกรภาคสนามนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ไปกันเลยครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมมาที่นี่นะครับมหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับวิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์เพื่อมาชมการประกวดดนตรีที่เขาว่ากันว่าพิลึกที่สุดในศิลปากรนะครับ Silpakorn Music Award หรือว่า เอส เอ็ม เอ นะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ
เอส เอ็ม เอ เป็นโครงการ ที่มีดนตรี มีสาวสาว เดินกัน เต็มงานไปหมดเลยอ่ะอ๋อ
Silpakorn Music Award นะครับมีประวัติยาวนาน วันนี้ที่เรามาเนี่ยครบรอบ ยี่สิบ ปีพอดีนะครับชื่อรายการก็จะเป็น ยี่สิบ ยังเจ๋วนะครับ <coughs> สมัยก่อนเนี่ยไม่ได้ชื่อรายการนี้มันจะมีบริษัทน้ำอัดลมยี่ห้อหนึ่งนะครับแต่ว่าเราไม่สามารถเอ่ยชื่อได้เขาจะให้การสนับสนุนอยู่ตอนนั้นก็ใช้ชื่อรายการว่าโค้ก Music Award นะครับ ต่อมาพอเวลาบริษัทยี่ห้อนี้เนี่ยเขาเลิกสนับสนุนไปก็จะ เลยต้องเปลี่ยนชื่อมาเป็น Silpakorn Music Award เหมือนอย่างเช่นทุกวันนี้นะครับ <coughs> รายการนี้เนี่ยสร้างศิลปินดังๆมามากมายนะครับซึ่งก็เป็นนักศึกษาเก่าของศิลปากรเนี่ยครับทั้งสครับก็เคยขึ้นมาเล่นนะครับ Slot Machine สมัยยังไม่ดังเดอะจัก ศรีราชาล็อกเกอร์นะครับแล้วก็ลาลาบายนะครับ
เธอถามว่ายังคงโกรธไหม ตอบเธอได้ว่าไม่มี นานนานจนวันนี้ ตั้งแต่เธอทิ้งไป
ที่วันนี้เรามาดูกันนะครับก็จะเป็นการประกวดร้องเดี่ยวนะครับซึ่ง Silpakorn Music Award หรือว่า เอส เอ็ม เอ เนี่ยจะมีการประกวดทั้งหมดสี่ประเภทนะครับจะมีวงสตริงวงโฟล์กซองประกวดร้องเดี่ยวแล้วก็ประกวดเต้นนะครับสำหรับร้องเดี่ยวที่เรามาดูกันวันนี้เนี่ยจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดอีกสามประเภทก็จะมีร้องเพลงสากลเพลงไทยสากลแล้วก็เพลงลูกทุ่งนะครับตอนนี้เนี่ยเขากำลังร้องเพลงสากลกันอยู่เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ
<coughs> การประกวดดนตรี เอส เอ็ม เอ ก็เป็นเทศกาลที่ดีครับ เปิดโอกาสให้นักศึกษาของ Silpakorn เนี่ยได้ขึ้นไปแสดงความสามารถกัน และเนี่ยตอนนี้ผมอยู่ปีสามและผมไม่เคยประกวดเลยนะ ครั้งนี้ผมลงสมัครโฟกซองครับ ก็เป็นครั้งแรกของผม
พวกเราวงพร เล่นนะ
วันนี้เรามาพบกับบุคคลที่มีความสำคัญมากนะครับสำหรับ เอส เอ็ม เอ ของ Silpakorn นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะให้เขามาเล่าเรื่องนะครับ เกี่ยวกับ เอส เอ็ม เอ ที่เขาเคยรู้จักมานะครับ เดี๋ยวขั้นแรกเนี่ยเราจะให้เขาแนะนำตัวก่อนนะครับ
ฮัลโหล
ชื่ออะไรครับ
ผมเอาเอาครับเอาเอา
คุณเอาเคยประกวด เอส เอ็ม เอ ลงแข่งขัน เอส เอ็ม เอ เนี่ยมาแล้วกี่ครั้งครับ
สี่ครั้งครับ
คุณอะไรครับ
yingserkz ครับ
คุณ yingserkz เลยครับ
จอห์นสันด้วย
อ๋อ yingserkz จอห์นสันนะครับ คุณ yingserkz จอห์นสันเนี่ย ได้ข่าวว่าลงแข่ง เอส เอ็ม เอ ตั้งแต่ปีหนึ่งถึงปีห้าเลยใช่ไหมครับ
ถูกครับ ปีหนึ่งถึงปีห้าลงประกวดไปหกครั้งครับ
ลงประกวดไปหกครั้งด้วย แสดงว่าต้องมีปีที่ประกวดสองครั้งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้
สุดยอดครับ
ไปชื่นชอบอะไรขนาดนั้นครับ
เป็นพวกชอบโชว์ครับ
พวกชอบโชว์
ให้ให้โชว์ตอนนี้เลยไหมครับ
พ่อชื่ออะไรครับ
อ่าพ่อชื่อชัยณรงค์ครับ
<laughs> พ่อชื่อชัยณรงค์คุณพ่อรู้สึกเป็นไงบ้างครับที่ตอนนั้นที่คุณได้แชมป์ เอส เอ็ม เอ ครับ
ตอนนั้นพ่อเมาหลับไปแล้วครับพ่อไม่รู้ตัวครับ
เอาดีๆครับ คนที่สามแล้วนะครับ
เอส เอ็ม เอ ก็ดีนะครับ เป็นเป็นเวทีเวทีหนึ่งที่ ให้นักศึกษาได้สามารถที่จะแสดงความสามารถทางด้านดนตรีนะครับ
ครับเคยได้แชมป์ไหมครับ
เคยครับเคย
อ๋อ เคยได้แชมป์นะครับ เราสืบทราบมาว่าอย่างวงสครับเนี่ยที่ดังอยู่ตอนนี้นะครับ อ่า เคยลง เอส เอ็ม เอ แต่ว่าก็ไม่เคยได้แชมป์นะครับ แสดงว่าคุณเอาเอาเนี่ยเคยได้แชมป์ทุกวันนี้ก็ต้องประสบความสำเร็จมากใช่ไหมครับในวงการดนตรี
ไม่ นะครับก็ออกเทปผมยังไม่ได้ออกเลย
มีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยขึ้นไปโชว์แล้วแป๊กใช่ไหมครับอยากให้เล่าถึงเหตุการณ์ตอนนั้นให้ฟังหน่อยครับว่าทำไมถึงตื่นเต้น ถึงขั้นอ่าขึ้นไปแล้วก็ต้องชะงักการคันครับ
คือปกติผมไม่เคยร้องครับ วันนั้นครั้งแรกเลยร้องไม่เคยซ้อมเลยครับ
อ๋อ ไม่เคยซ้อมด้วย
อ่าเล่นไปร้องไปสองประโยคครับ
พ่อแม่ไม่เคยสอนให้เตรียมพร้อมเลย
ใช่ครับ
นะครับ
<laughs> แล้วก็แล้วก็เรียกเพื่อนให้พาผมลงไปจากเวทีด้วยครับ <laughs> พอลงไปเสร็จก็เครียด เครียดเลยครับ
แสดงว่ารายการนี้มีความกดดันมากเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ คนดูเป็นล้านครับ
อื้อหือ
ถ่ายทอดสด ไม่มีเลย
ถ้าเกิดตอนนั้นขึ้นไปหน้าด้านเหมือนตอนให้สัมภาษณ์นี่ ก็น่าจะไม่เป็นไรนะครับ
ใช่ครับ อาจจะเล่นผิดๆไป
เคยประสบความสำเร็จไหมครับ
ก็ไอ้ครั้งที่แป๊กอะครับ ประสบความสำเร็จที่สุดแล้ว
คิดว่าสำเร็จที่สุดแล้ว
มีคนจำได้ทุกทุกเอ่อเดินผ่านโรงอาหารปุ๊บไอ้นี่เลยที่เล่นผิด
เอส เอ็ม เอ เหรอครับ ก็ดีนะครับ เป็นเทศกาลที่ดี มีดนตรีเพราะๆให้ฟัง มีผู้หญิงน่ารักน่ารักเดินกันเต็มงานนะครับ ผมก็ตั้งแต่ปีหนึ่งปีสี่ก็เดินไป ไปตามดูหญิงมาตลอดสี่ปีแล้ว จนปีสุดท้ายก็ได้แชมป์พอดี
ปีแรกนี่เป็นยังไงครับได้ข่าวว่า วงเดอะชวนเนี่ยใน Silpakorn เขาจะรู้กันว่าเป็นวงที่มีพ็อปเยอะที่สุดจะต้องมีตัวแสดงนะครับขึ้นไปร้องเล่นเต้นรำมีดอกมงดอกไม้ อยากถามถึงปีแรกครับมีอะไรบ้างครับ
ปีแรกมีเราเล่นเพลงเพลงที่สองเป็นเพลงดอกไม้นะครับ เพลงดอกไม้ของบอย
อ่าฮะ โกศิยพงศ์
บอยใช่ครับ แล้วตอนนั้นมือกีตาร์กำลังจีบสาวอยู่คนหนึ่งครับ เราก็ทำพ็อปให้เป็นกระดาษตัดเป็นรูปดอกไม้สวยๆ ข้างล่างโบกไปโบกมาสวยๆครับ จนมาถึงท่อนโซโล่ปุ๊บมือกีตาร์ก็โดดลงไปกลางเวที ไม่ใช่โดดลงไปกลางเวที อยู่เวที โดดลงไปกลางคนดู
หัวกระแทกพื้น
ตายพอดีครับ คนนี้ตลก
Look at this dog, he's in need. Wouldn't you think my collection's complete? Wouldn't you think I'm a girl, a girl who has everything?
หลังจากรู้ว่าตัวเองไม่มีความสามารถก็เลย ไม่คิดที่จะไปประกวดอีก ซึ่งอันนี้ก็จะแตกต่างจากคุณนะครับ รู้อยู่แล้วไม่มีความสามารถแต่ยังไปประกวด นะครับ
ผมหน้าด้านนะ <laughs> ก็ปีห้าปีสุดท้ายเนี่ยคือผมก็มีส่วนร่วมมากที่สุดนะ ผมขึ้นไปเปิดลำโพงให้วงที่เป็นแชมป์
แล้วแบบหลังจากชนะมาก็แบบ ทางกิจการมหาลัยปุ๊บเวลามี งานดนตรีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เรียกอ่ะเดี๋ยวชวนเดี๋ยวชวนเดี๋ยวชวนว่างไหมคะมาเล่นให้หน่อยอะไรเงี้ยการที่เขาบอกว่าช่วยมาเล่นให้หน่อยได้ไหมคะอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบมันเป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งนะครับที่แบบมีคนเห็นเห็นตัวตนของเราว่าแบบเออเขาอยากให้เรามาเล่นงานเขาอย่างเงี้ยมันก็ดีใจอยู่ปีหนึ่งพอปีต่อมาก็มีคลื่นลูกใหม่มาปุ๊บเราก็กลายเป็นคลื่นลูกเก่าที่แบบผ่านไปเราก็ต้องพัฒนาทำ สิ่งที่เราตั้งใจจะทำไว้ให้ได้ให้ดีนะครับคือการมีเพลงเป็นของตัวเองซึ่งก็มีแต่ว่าไม่ได้เป็นอัลบั้มมีเพลงที่แบบเออนั่นแหละแค่นั้นก็โอเคครับแต่ว่า ผมสัญญาครับว่าช่วงชีวิตหนึ่งของผม งานการอะไรผมไม่สนครับผมไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นพนักงานบริษัทผมไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นข้าราชการผมเกิดมาเพื่อเล่นดนตรีครับแล้วผมจะมีเพลงเป็นของตัวเองออกอัลบั้มของตัวเองให้ได้ครับ
บ้า
จะดังไม่ดังช่างแม่งผมจะมีให้ได้ครับคอยดูครับ อย่าลืมดาวน์โหลดของผมด้วยครับผมไม่ขายผมปล่อยให้โหลดฟรีครับจะเจ๊งก็ช่างมันไม่สนใจ
พูดง่ายๆคือตอนแรกเนี่ยคว้าแชมป์มาเพื่อให้เขาใช้งานใช่ไหมครับเพราะเขาไม่เห็นค่าเขาถีบหัวส่ง
ถูก เราก็เขี่ยทิ้งไป
ให้มึงไปทำมาหากินเอาเอง
มึงพูดคำว่ามึงนะเนี่ยเดี๋ยวต้องเซ็นเซอร์คำว่ามึงหรือเปล่าฮะ
ทุกวันนี้ ทุกวันนี้ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับ
อ่าใช่ครับมือกีตาร์เรียนไม่จบคือ
มือกีตาร์เรียนไม่จบ
นักร้องก็กลายเป็นคนหนีออกจากบ้าน
มือเบสก็ซิ่วออกไปเรียนที่อื่นใช่ไหมครับ
หรือมือกลองคนเดียวครับมือกลองก็เสียสติไปแล้วตอนนี้
เออ มือกลองจากไม่เคยกินเหล้ามายาก็กินเหล้ามายาเสียผู้เสียคนไปแล้ว
โอ้ไม่เหลือเลยเนี่ยกินให้เห็นเลยเนี่ย
นะครับ อันนี้เป็นอุทาหรณ์สำหรับน้องๆทางบ้านนะครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยกรุณาเล่นเองอยู่ที่บ้านนะครับ อย่ามาประกวดนะครับ ทางรายการเราก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เกี่ยวกับ Silpakorn Music Award นะครับ
สรุปคือไม่มีสาระอะไรเลยใช่ไหมเนี่ย
ก็ราตรีสวัสดิ์นะครับ พี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับ สนุกเหมือนที่คิดไว้หรือเปล่า ถ้ายังไม่จุใจนะครับ เรายังพบกันใหม่ได้ในสัปดาห์หน้านะครับ วันนี้ผมและทีมงาน ครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะ ขอให้ทุกท่านหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์นะครับ